รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เสียงชัดไหมครับ พยายามซูมที่รถนะฮะ รถสวยๆนี่ วิดีโอเผยแพร่ถูกขัดจังหวะ
ได้พี่ได้ยัง
รอลูกค้าเข้ามาก่อนนะครับ มีรถเข้าใหม่2คันนะฮะวันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ อยู่กับอเมร่าโฉมใหม่นี่ รถปี 2020 จดปี 2021 นะฮะอเมร่า เครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับ ปี 2021 คือปีนี้เลยนะฮะรถโฉม 20 จดปี 21 นะครับ รถวิ่ง เดี๋ยวเรา ไปบอกสเปคดีกว่า คันนี้ต้องบอกเลยนะฮะ เป็นตัวท็อปสุดของนิสสันอเมร่านะครับ เป็นรุ่น VL ท็อปสุดของ รถยนต์คันนี้เลยนะฮะ แน่นอนนะครับ แม้จะเป็นอีโก้คาร์นะครับ แต่ว่าออปชันของเขานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้ง push start หน้าจอเป็นดิจิตอลด้วย กล้อง 360 องศารอบคันนะ คันนี้ก็มีมาให้นะ เป็นอีโก้คาร์ที่น่าใช้งานมาก ๆ เลยนะครับสำหรับนิสสันอเมร่าคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1,000 เทอร์โบนะครับ ดูหน้าตาของเขาเลยครับ ได้ชุดแต่งรอบคัน ตัวท็อปก็กระจังหน้านี่เขาจะรมดำนะฮะ สเกิร์ตมีสเกิร์ตด้วยไฟตัดหมอกก็มีมาให้ด้วยนะครับ Daylight นะฮะมีมาให้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยหล่อมากๆเลย สำหรับอเมร่าปี 2021 คันนี้นะครับ นี่ Daylight ก็จะเป็น LED นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เราอยู่กับรถนะครับ เอ้ยวันนี้เขาก็จะบอกไปว่ามีรถเข้าใหม่ 2 คันเป็นนิสสันอเมร่าเครื่อง 1,000 เทอร์โบปี 2021 นะครับ แล้วก็จะมี Mitsubishi Triton นะครับ ตัว Athlete นะฮะอยู่ตรงนู้นเข้ามาใหม่เมื่อวานเหมือนกันนะครับ รถก็เพิ่งเข้ามาใหม่ รถปี 2021 เหมือนกัน วิ่งประมาณ 20,000 กว่าเหมือนกันนะครับ รถสวยๆเข้ามาใหม่เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีโคคาร์คันนี้ดีกว่า ต้องบอกเลยนะครับว่ารถวิ่งประมาณ 20,000 กว่าโลนะฮะคันนี้ 20,000 กว่าโล สีเทานก ไม่ได้ยิน สีเทานกนะฮะเทาเขาเรียกว่าเทานกพิราบนะฮะรถ ลองดูรอบคันบ้างดีกว่านะฮะนี่ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟ นะฮะ มีไฟตรงกระจกมองข้าง แล้วตรงนี้ด้วยมีกล้องนี่ซ่อนกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างแม้จะเป็นอีโคคาร์ แต่ว่าก็จะมี blind spot มาให้นะเวลาเราเลี้ยว มันจะมีเตือนนะครับนี่ blind spot ของ Almera มีมาให้สวยงามนะฮะ และล้อแม็กคันนี้ได้ล้อแม็กนะครับขอบ 15 นะฮะ ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับอันนี้เป็นตัวท็อปนะฮะได้ล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับอ้าวลองมาดูไฟท้ายด้านหลังกันบ้างดีกว่า หล่อสุดๆนะฮะรมดำ LED นะฮะเป็นไงครับนี่ที่ผมบอกไปนะฮะเป็นรุ่น VL Turbo นะครับ ไฟท้ายของ Almera ตัวโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันเลย แน่นอนนะครับคันนี้สีเดิมบางทั้งคันนะครับยังไม่มีการเก็บสีเลยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ โอ้โหสวยสุดๆนะฮะเข้ามาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆนะฮะ กุญแจ นี่กุญแจอยู่นี่ กุญแจก็เป็นแน่นอนครับ keyless นะครับสามารถเปิดได้ทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ โดยไม่ต้องใช้รีโมทนะครับกดเปิดได้เลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับกระจกมองข้าง นี่มีกล้องมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับกล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับ มีใครสนใจไหมครับนิสสันอเมร่านะครับเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับสีเทานก โฉม 20 นะฮะจดปี 2021 นะครับนี่คือภายนอกนะครับรถสวยๆนะฮะแล้วก็ สีคือเดิมแน่นอนสีเดิมก็แสดงว่ารถนะฮะไม่เคยมีการเกิดอุบัติเหตุ เก็บงานเก็บอะไรมาเลยนะครับ เราดูที่ตัวถังนะครับนี่นะครับหัวน็อตแน่นอนนะครับไม่มีการขยับสักตัวนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงทั้งแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ โหใหม่มากๆอ่ะรถวิ่งได้ 20,000 กว่าโลอ่ะลูกค้า โอ้โหสวยมาก อันนี้เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับ3สูบนะครับ 1,000 ซีซีเบนซินนะฮะเป็น3สูบนะครับสำหรับ นิสสันอเมร่าคันนี้นะฮะสติ๊กเกอร์นะครับฝากระโปรงเดิมแน่นอนมั่นใจได้เลยนะครับว่า เป็นฝาแท้ๆจากโรงงานนะครับ สวยมากครับรถยนต์คันนี้อเมร่าเดี๋ยวนี้มีเข้ามา ครั้งที่แล้วเป็นตัว EL นะฮะโฉมนี้เลยขายไปแล้ว ขายไปแล้วนะฮะแล้วนี้เข้ามาใหม่เป็นรุ่นท็อปสุดเลย เดี๋ยวลองดูก่อนเข้าไปดูภายในคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะเบาะก็ปรับอัตโนมือนะครับ เป็นเบาะปรับอัตโนมัติอัตโนมือนั่นเอง <laughs> ปั๊บจะไม่เปิดดูซอกประตูแล้วนะครับ เพราะว่าหัวน็อตมันไม่มีการขยับมาทุกอย่างคือเดิมแน่นอนนี่เม็ดอาร์คก็จะเดิมๆแบบนี้จากโรงงานนะครับมั่นใจได้เลยนะครับ เก่งพระราม 9 นะครับ ขายรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ ลูกค้านะฮะประวัติดีนะครับ ออกรถนะฮะโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับ เขาเรียกว่าฟรีดาวน์นะฮะลูกค้าไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับ สามารถ จัดได้เต็มนะครับฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าติดแบ็คลิสต์หรืออะไรเข้ามาคุยกันได้นะครับ สามารถจัดให้ผ่านได้แน่นอนนะครับสำหรับเก่งพระราม 9 นะครับ อีโคคาร์ สวยๆนะครับโฉมใหม่ปะไปดูข้างในกันดีกว่านะฮะว่า มีออปชั่นอะไรกันบ้างนะครับ ลูกค้า เราอยู่ในนิสสันอเมร่านะครับ เครื่อง 1,000 เทอร์โบ นี่เข้ามาแล้วนะฮะ เฮ้ยกว้างขวางอ่ะ กว้างนะ ไม่อึดอัดนะครับเปิดแอร์ก่อนร้อนนะแอร์ลองเข้ามาดูใกล้ๆดีกว่า คันนี้ หน้าจอนะครับ หน้าจอถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะจะได้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะฮะ นี่หน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับไม่อาจจะเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็ เขาเรียกว่าการ เขาจะพูดอะไรนะลืมละ ไม่เป็นไร หน้าจอดิจิตอลแล้วกัน นี่ไมล์ของเขานะฮะ อยู่ 27,421 นะฮะรถวิ่งประมาณปีครึ่งนะฮะออกประมาณปีกว่า วิ่งก็ถือว่าปานกลางครับไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ ขับสนุกแน่นอนนะครับเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับไม่อืดนะครับปั๊บลองขับมาแล้ว ขับสนุกด้วย เหยียบเป็นมาเหมือนกันนะสำหรับอเมร่าเครื่องยนต์นี้นะครับ พวงมาลัยนี่ลองไล่มาดูพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังแบบหุ้มแบบปกตินะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะแต่ว่า ปุ่มของเขาเยอะเหมือนกันพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวท็อปปุ๊บพอตัวท็อปปุ๊บนี่ soft touch ก็จะมาแล้วนี่ soft touch หน้าจอก็จะมาเต็ม เป็นหน้าจอ touch screen นะครับนี่ ใช้งานเชื่อมต่อโทรศัพท์ ระบบเสียงนะฮะโอ้โห
ก็จะลงมาเป็นว่า
เสียงนุ่มลึกเหมือนกันนุ่มลึกเลย
เรื่องของการเปิดเรียน ที่จะมีขึ้นในวันที่
ดูกล้องรอบคันได้ไหม
1 พฤศจิกายน
เดี๋ยวลองดูกล้องรอบคันนะครับ
พอเปิดเสร็จ่แล้วนั้นเนี่ย
นี นะฮะเห็นไหมครับ
ของการที่จะ
กล้องถอยหลังนะครับกล้องด้านข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหน้า
มีการใช้ นะครับ ก็ มีข้อมูล
มีหมดนะฮะเวลาเราถอยก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะฮะ
มา นะครับดู ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เชิญทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ที่จะถอยแบบอาจจะ ไม่คล่อง มีกล้องรอบคันมาให้สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ
นะครับท่านแถลงในวันนี้ ว่าจะทยอยเปิดเป็นรายพื้นที่ก่อน
แล้วก็ความปลอดภัยคันนี้แอร์แบ็กแน่นอนนะครับคู่หน้า
ภายใต้มาตรการของ
มีมาให้เหมือนกันนะฮะ
กระทรวงสาธารณสุข
คู่มือนะครับยังอยู่นะครับคู่มืออยู่นะฮะ
นะครับซึ่ง ก็ มาตรการทั้งหมดนี้ ที่คือ
สภาพเบาะก็ถือว่าเป็นรถใหม่ครับใช้งานน้อยนะครับเบาะผ้าสีดำตัดสลับ
ด้านเป็น ประเทศ
สีเบจนะฮะสีดำตัดสลับสีเบจสวยงามนะฮะ
การ ของไทย
อันนี้ก็โอเคอ่ะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะ เพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บงานนะครับขัดสีอีกนิดนึงรถจะสวยงามมากกว่านี้เลย มีลูกค้าคนไหนนะครับสนใจรีบเลยนะครับบอกคุยกับปั๊บได้นะครับว่ารถคันนี้ชอบจังเลยอยากโอนมาจองได้เลยนะครับที่เก่งพระราม 9นะครับร้านของเราเดี๋ยวปั๊บจะลองบอกร้านของเราก่อนร้านของเรานะฮะตั้งอยู่ ริมถนนปากซอยพระราม 9 37นะครับ ริมถนนปากซอยพระราม 9 37นะครับติดริมถนนใหญ่เลย มาไม่ยากนะครับ ติดริมถนนนะฮะรถ สวยๆเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวนี้เราก็มีรถกระบะนะครับที่เข้ามาใหม่เยอะเหมือนกันแต่จะเน้นกันส่วนมากจะ4ประตูออโต้นะฮะ4ประตูออโต้ ลองดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ทุกอย่างก็ใช้งานได้หมดนะครับด้านหลังลองนั่งให้ดูเพชรลองนั่งให้ดูก็ได้ เป็นอีโก้คาร์ที่ไม่เล็กเลยนะนั่งสบายด้วย นี่ มีปั๊บสูง100ประมาณ70กว่านะครับ นั่ง headroom เหลือ2กำมือเลย legroom ที่กี้ปรับที่เป็นการขับปกติของปั๊บนะฮะดูนะฮะ legroom เหลืออย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห ไม่ขี้เหร่นะสำหรับอเมร่าคันนี้นะโฉมใหม่คันนี้นะฮะ มีที่เสียบUSB ให้ตรงนี้ด้วยชาร์จมือถือได้ตรงนี้ด้วยนะฮะ ชาร์จมือถือได้ตรงนี้ บอกนั่งสบาย
ตอนนี้เรามีโปรอะไรบ้างครับ
ของเราโปรโมชั่นตอนนี้นะครับก็ขับฟรีนะฮะ90 วันนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ขับฟรี90 วันนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อีก2ปีเต็มนะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้อีก2ปีเต็มนะครับ แล้วก็รับประกันแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักนะฮะพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ทุกคันนะครับรับประกันไม่มีแน่นอนนะครับ สวยงามอ่ะคันนี้ มีใครอยากดูกระบะก็บอกปั๊บได้นะครับ เป็นไงฮะลองดู วัสดุต่างๆน่าใช้นะฮะ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับอีโคคาร์คันนี้อ่ะลองบอกดีกว่าราคาที่เราเปิดราคาสำหรับคันนี้นะครับ 519,000 บาทนะครับ 519,000 บาทนะครับทัวร์มือหนึ่งเกือบ 200,000 น่ะ หายไปนะครับ ลูกค้าก็จะประหยัดเงินนะครับในการ ออกรถนะฮะถูกจากป้ายแดงนะครับก็เป็นแสนนะฮะ มาออกรถกับเรานะครับดีอะไรก็รับประกันนะครับเครื่องยนต์แน่นอนเกียร์แล้วก็ body ของรถ ทั้งคันเนี่ย คือจะไม่มีการชนหนัก มาแน่นอน แน่นอนอยู่แล้วครับหัวน็อตไม่มีการขยับของหัวน็อตไม่มีการแกะของหัวน็อตก็บ่งบอกได้เลยครับว่า ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าถ้าเราแกะทำสีหรือว่าหัวน็อตมันขยับเนี่ย มันก็จะบอกกันแล้วเออรถคันนี้มัน เอ๊ะมีตำหนิแล้วทำไมถึงแกะนะทำไมแค่ทำสีหรือเปล่า แกะเพราะอะไรเราก็ต้องดูตามเม็ดอาร์คตามซอกตามคานต่างๆนะครับ วิธีการดูรถมือสองนะฮะไม่ยากนะครับ เวลา ดูรถมือสองดูไม่รถไม่เป็นนะฮะ มาดูที่เก่งพระราม 9นะครับ เราจะคอย บอกแนะนำนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้าง เราจะบอกตามความจริงนะครับ นิสสันอัมเมร่านะครับ เครื่อง 1,000 เทอร์โบเบนซินนะครับ โฉม 21ช่วยโฉม 2020 จดปี 21 นะครับ ลองดูรอบคันสวยขนาดนี้รุ่น VL ท็อปเลย ท็อปสุดของอเมร่าแล้วนะฮะ นี่ มีชุดแต่งอันนี้ด้วย โอ้โห สวยงาม แต่งก็เรียกเป็นคีบนะครับสวยงามนะ <laughs> โอเคไหมครับ วันนี้ รถเข้าใหม่นะครับ อเมร่า ฝากไว้ด้วยนะครับ รถหล่อๆรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน ผ่อนต่อเดือนนะสำหรับรถยนต์คันนี้ผ่อนต่อเดือนก็อยู่ประมาณ 9,000 กว่าๆนะครับ ลูกค้านะครับ เงินเดือน 18,000 ซื้อคนเดียวจบนะฮะสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับผ่อนประมาณ 9,000 กว่าๆนะฮะ ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะครับ มีประวัติออกรถนะฮะ0 บาทเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวเลยนะครับ สวยงามนะครับสำหรับนิสสันอเมร่านะครับ ไมล์20,000รอได้เลยนะครับ ลูกค้าฝากด้วยนะครับ อยากมาดูตัวจริงนะครับ มาดูได้ที่ เต็นท์รถของเรานะครับ อยู่ปากซอยพระราม 9 37 นะครับ ร้านของเราก็นี่ตั้งอยู่ริมถนนเลย หาไม่ยากแน่นอนนะครับ มีรถเยอะแยะมากมายมา 50-60 คันเลยนะครับ มีหลายแบรนด์ Honda Suzuki Toyota นะ BM Mazda อ่ะ นี่ก็เป็น Mazda 3 ก็เข้ามาใหม่เหมือนกัน Mazda 3 นะครับ ปี 2010 เอ๊ะ ลืม 20 ปี 2019 นะฮะ ปี 2019 นะครับ Mazda 3 5 ประตูนะ ก็เข้ามาใหม่เหมือนกัน นี่ สีเทานกสีเดียวกับคันอเมร่าตะกี้เลยนะครับ คันนี้ก็ เอ๊ะเปิดราคา 559 ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ 559,000 บาทนะ เป็นรุ่นตัว C นะครับ รุ่นกลางของ Mazda 3 นะฮะ เครื่องยนต์ 2,000 ตะกี้เรา Eco Car อันนี้ก็เป็นรถยนต์ขนาดกลางและที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ Mazda 3 คันนี้นะครับ ก็ไฮไลท์ของวันนี้นะฮะก็จะเป็น นี่อเมร่าคันนี้ เครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับ วิ่ง 20,000 โล ปี 2021 สีเทานก รุ่น VL รุ่นท็อปสุดเลย เอ๊ะลองมาดูด้านหลังดีกว่า ฝากระโปรงด้านหลังช่องเก็บสัมภาระ แม้จะเป็นอีโก้คาร์นะครับ แต่ว่ากว้างมาก นี่ โคตรกว้างเลย กว้างมากเลยครับ เข้าไปทั้งตัวยังได้เลย โอ้โห ช่องเก็บสัมภาระไม่ต้องสืบครับ กว้างมากครับ ยอด เก็บกระเป๋าใหญ่เดินทางครอบครัว สุดยอดยางอะไหล่แน่นอนนะครับ นี่ ไม่มีครับ เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีนะครับ หยอกเล่นนะฮะ ไม่มีก็จะเป็นชุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ รถรุ่นใหม่ๆก็จะไม่ค่อยมียางอะไหล่แล้ว นะฮะแต่ละค่ายก็จะเริ่มถอดยางอะไหล่แล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับ นิสสันอเมร่ารุ่น VL Turbo VL Turbo สีเทานก นะ 519,000 บาทนะครับ 519,000 บาท ราคาหายจากป้ายแดงอ่ะเป็นแสน คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เทอร์โบคันนี้นะฮะโฉมปัจจุบัน ล้อขอบ 15 นะฮะ กล้องมองรอบคันนะครับมีมาให้เน้นย้ำเลยกล้องมองรอบคันมีมาให้นะฮะ ชุดแต่งรอบคันทั้งสเกิร์ตข้างสปอยเลอร์มีมาให้หมดโห โคตรหล่อคันนี้ เนอะหล่อมาก Daylight เป็น LED นะฮะไฟด้านหน้านะฮะไฟด้านหน้า LED โอ้โห คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ 519,000 บาทนะครับสำหรับนิสสันอเมร่านะครับปี 2021 นะครับรถวิ่ง 20,000 กว่าโลนะฮะลูกค้าท่านใดนะครับอยากมาดูตัวจริงนะฮะอยากมาดูรถแบบจริงๆมาได้ร้านของเราอยู่ที่ปากซอยพระราม 9 37 นะครับติดริมถนนเลย มาดูได้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยู่ 2.79 นะครับ4 ปี นะฮะเริ่มต้นอยู่ 2.79 เท่านั้นนะฮะเป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับอ่ะอยากมาดูรถตัวจริงกับปั๊บได้นะครับมาได้ทุกวันนะครับร้านของเราเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับเปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใดๆทั้งสิ้นมาได้หมดนะครับ อ่ะ โอเควันนี้เดี๋ยวปั๊บขอตัวลาก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ ครั้งหน้า จะไลฟ์สดรถไลรอติดตามดูนะครับวันนี้ปั๊บขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ